เวลา 19:26 น.วานนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังวชิราวุธวิทยาลัย ในการนี้ทรงวางพานพุ่ม และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายกกรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัย พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัย ผู้บังคับการครูอาจารย์ บุคลากรและนักเรียน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลถวายตัวปฏิบัติราชการ สนองพระเดชพระคุณ ในโอกาสที่เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และทรงเป็นองค์ราชูปถัมภกวชิราวุธวิทยาลัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ครุยองค์บรมราชูปถัมภก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัย พระราชทานโล่เข็มเพชรและเสื้อครุย แก่อาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่ และทำการสอนสนองพระเดชพระคุณ ครบตามกำหนดเวลา แล้วพระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ประจำปี 2558 จำนวน 78 คน พระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดี 69 ทุน ตลอดจนรางวัลชนะเลิศกีฬา 7 รางวัล โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการจัดการศึกษาของวชิราวุธวิทยาลัย นับว่าสมบูรณ์ครบถ้วนทุกด้าน เพราะนอกจากจะอบรมสั่งสอนนักเรียนให้มีความรู้ มีความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติที่ดีแล้ว ยังสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนทักษะความสามารถและประสบการณ์ด้วย กล่าวได้ว่าผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนแห่งนี้ ได้รับการฝึกฝนอบรมให้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้ ความสามารถ และคุณธรรมความประพฤติ อย่างที่เรียกว่าเป็นทั้งคนเก่งและคนดีได้ ข้อสำคัญการจะเป็นคนที่เก่งจริงและดีแท้นั้น ต้องเป็นให้ตลอด กล่าวคือไม่ว่าจะอยู่หน้าที่ใดในฐานะใดก็ตาม ต้องตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่น ที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานทุกอย่าง โดยยึดมั่นในความดีและความถูกต้องเสมอไป จึงขอให้ทุกคนทั้งผู้ที่จะออกไปศึกษาต่อ และประกอบอาชีพการงาน ได้รักษาความเก่งและความดีที่มีอยู่ พร้อมทั้งสร้างเสริมให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้น เพราะคุณสมบัติเหล่านี้จะเกื้อหนุนแต่ละคน ให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จทั้งในชีวิตและกิจการงานได้แท้จริง จากนั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 78 คน ได้ร่วมกันเข็นรถยนต์พระที่นั่งส่งเสด็จ อันเป็นประเพณีที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทรงประจักษ์ในความจงรักภักดีของนักเรียน จึงมีพระราชดำริให้โรงเรียนรักษาธรรมเนียมนี้ไว้จวบจนปัจจุบัน เวลา 20:59 น.เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยพลเอกชัยชาญช้างมงคล ปลัดกระทรวงกลาโหม พลเรือเอกกฤษดาเจริญพานิชเจ้ากรมพระธรรมนูญ และพลเรือโทปรีชาจามเจริญ หัวหน้าสำนักตุลาการทหารและตุลาการพระธรรมนูญ หัวหน้าศาลทหารสูงสุด นำตุลาการศาลทหารสูงสุด ตุลาการศาลทหารกลาง ตุลาการพระธรรมนูญศาลทหารชั้นต้น หรือตุลาการพระธรรมนูญศาลทหารกรุงเทพ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน
ภารกิจสูงสุด ที่ ท่านได้รับ
ด้านการอำนวยความยุติธรรม
ในการปฏิบัติ หน้าที่ การ อำนวยการ หรือปฏิบัติการทางด้าน ความยุติธรรม และ ทางด้านกฎหมายนั้น ไม่ว่าทหารหรือพลเรือน ก็มีความ สำคัญอย่างยิ่งต่อ ความสุขความสงบ และความเจริญก้าวหน้า ของประเทศชาติและประชาชน หน้าที่ของศาลทหาร ตุลาการ ศาลทหาร ก็มีระบุไว้แล้วใน กฎหมาย แต่ทหารนั้นเป็นผู้ที่ ได้ รับการ ฝึกฝน และมีการจัดตั้ง เป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่แล้วทางทฤษฎี มนุษย์เราก็สามารถจะ ทำความผิดได้ หรือมีความผิดเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะอาญาทหาร หรือวินัยทหาร ก็ต้องมีการรักษา มีการให้ความยุติธรรมและ มีการแก้ไข ในการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องของผู้กระทำความผิด เพราะฉะนั้น การอำนวยการยุติธรรม ขั้นตอนที่ถูกต้อง ก็ต้องอาศัย ความรู้ ความสามารถในด้านกฎหมายตลอดจนมีความเข้าใจ ใน ชีวิต ในสังคม หรือในอุดมการณ์ของชาติเพราะว่า กฎหมายนั้นใช้ให้ถูกก็ดีใช้ให้ไม่ถูกมันก็เสียมาก เพราะฉะนั้นท่านเป็นผู้มีความรู้มีความสามารถมีวุฒิภาวะแล้ว ก็ย่อม พิจารณาออกว่า อะไรควรอะไรไม่ควร และนำกฎหมายไปใช้ ให้ถูกต้อง เพื่อระงับทุกข์แก้ไข ในเรื่องที่ไม่ถูก หรือมีบท พิพากษาให้เกิดความยุติธรรม ได้
เวลา 21:13 น.พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายปัญชัยสิงห์สัจเทพ นายกสมาคมศรีคุรุสิงห์สภา นำคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่งการกุศลไทยซิกครั้งที่ 21 และครั้งที่ 22 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
ที่
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ได้มาจากการจัดกิจกรรม และ
เวลา 21:18 น.พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวีรพลตั้งสุวรรณประธานศาลฎีกาพร้อมด้วยนายอธิคมอินทุภูมิเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนางปิยนุชมนูรังสรรค์เลขาธิการประธานศาลฎีกาและนายสราวุธเบญจกุลรองเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนำผู้พิพากษาประจำศาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
คำปฏิญาณนั้น คือคำปฏิญาณที่ได้กล่าวมา สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ครอบคลุมหน้าที่ และจรรยาบรรณของผู้พิพากษา ถ้าเผื่อได้นำคำปฏิญาณนั้นไปพิจารณา ทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง ก็จะเป็นแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องเพราะหน้าที่ของจนความสุข ให้แก่ประชาชน อันกฎหมายนั้น ผู้ใดศึกษา ก็ย่อมศึกษาได้ แต่ข้อที่ จะท้าทายก็คือนำกฎหมาย ไปใช้ให้ถูกต้อง เป็นธรรม เหมาะแก่โอกาสเหมาะแก่กาลเทศะ ด้วยความเที่ยงตรง ก็ขออวยพรให้ท่าน มีกำลังใจกำลังปัญญาที่จะปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้กล่าวปฏิญาณไว้และ เมื่อปฏิบัติหน้าที่ไป มีประสบการณ์ เพิ่ม ได้เห็นอะไรต่างๆ ทฤษฎี ที่ได้เรียนหรือที่ได้เห็นก็จะ เกิดภาพที่ แจ่มชัดในการ ใช้วิจารณญาณต่างๆในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป